โอเคนะครับผมก็สวัสดีด้วยนะครับวันนี้ก็กลับมาในเกมของ Dragonball Z Dokkanbattle นะครับอันนี้ผมจะมาทำการบอกไว้ก่อนเลยเล่น SBR แบบ No item ด้วยทีมตัวร้ายสีแดงนะครับซึ่งผมอัดไปแล้วเว้ยแต่แบบไม่ผ่านแล้วก็แบบอัดนานมาก30กว่านาทีพูดจนเหงื่อไหลเลย <laughs> แล้วก็แบบนะคลิปไม่ได้ก็เลยลบคลิปไปแล้วนี่มาอัดใหม่เลยนะครับก็ผมเล่นมาหลายรอบเหมือนกันก็ไม่ผ่านหลายรอบแหละก็เลยแบบ เรียนรู้บทเรียนมาหลายรอบเหมือนกันซึ่งทีมเนี้ยผ่านได้นะครับผ่านได้แต่ว่าใช้ดวงในการเล่นค่อนข้างจะมากเลยอันนี้นะครับถ้าใครมีบูอีวิวนะบูอีวิวตัวนี้นะครับนี่ตัวนี้ เอามาเล่นเลยดีมากมันช่วยแบกได้เหมือนกันนี้แต่ว่าผมไม่ได้ทำไง SA ไม่เต็มกระดานก็ไม่ได้อัพนะฮะก็เลยไม่ได้มาใส่ในทีมนะครับอันนี้แต่ถ้าใครทำมาเนี่ยแนะนำให้เอามาใส่ในทีมจะดีมากเพราะว่ามันมีโอกาสหลบได้แล้วก็แบบ ลด ATK Defense ศัตรูได้นะครับทุกตัวเลยเมื่อแบบโผล่มาอย่างเงี้ยจะดีมากเลยอันนี้นะแต่ว่าไม่เป็นไรมาอันนี้เราจะมาเล่นแบบทีมของคูเลอร์แดงนะครับเป็นทีม Transformation Boost นะนี้ทีมนี้นะพวกแบบ King Co ฟิเซอร์ก็อยู่ด้วยนะครับจะมี King Co Lr ฟิเซอร์ เอามาลด ATK ศัตรูได้แล้วก็แบบ ตีแรงนะครับพวกนี้แหละนะฟรีเซอร์ก็ตีแรงมากตัวนี้ ตัวนี้นี่สามารถ one hit ได้เลยนะครับตัวนี้ one hit boss KO ได้เลยดีมากนะครับ21ก็เอามา heal ได้เอามาแบบช่วยลด ATK Defense ศัตรูได้เหมือนกันอันนี้ไม่ทำการโจมตีนะครับ แล้วก็จะนำบ้ามาหลบอะไรอย่างนี้เอามาหลบมาเอามาตีเหมือนกันก็กลางๆนะใช้ได้เหมือนกันบูเอามาตีหมู่ก็มีโอกาส stun ด้วยครับโอกาส rare chance นะครับอันนี้นะก็ดวง ดวงและก็ดวงนะครับอันนี้เรามีเพื่อน 100% เป็นคูลเลอร์นะถือว่าดีนะครับ ไม่รู้ว่าเพื่อนอัพอะไรมาไม่ได้เมื่อกี้ไม่ได้ดูด้วยเมื่อกี้ นะต้องอัพเบิลมานะไม่ได้อัพเบิลมานี่คือนี่ fail เลยนะอัพเบิลมา15จะดีมาก โอเคมา เราไปอย่างรวดเร็วดีกว่านี้ผมจะไม่พูดมากแล้ว นะจะพยายามพูดช้าๆแล้วกันนี้นะ โอเค นะครับไม่รู้ว่าจะเล่นผ่านหรือเปล่านี่คือแบบไม่รู้จริงๆเพราะว่าผมเล่นมาหลายรอบไม่ผ่านสักที <laughs> มันยากอ่ะแต่ว่าอยาก challenge ตัวเองไงอยากเล่นแบบ no item แค่นั้นแหละมันสนุกดี ผมก็เลยมาเล่นเลยนะครับ เราเปิดมามีคูลเลอร์เรานะเสียดายไม่ใช่คูลเลอร์เพื่อนคูลเลอร์เพื่อนจะดีมากนะ defense คูลเลอร์เพื่อนจะเยอะกว่าอันนี้ เพื่อนนี่ปลดอะไรมาอัพอะไรมานำเบิร์น17โอเคเยี่ยมมากเพื่อนทำงั้นอะดีเยี่ยมตรงนี้สิวะ โอเคนะครับ เราเปิดมาค่อนข้างจะเอาแบตเหลือ 10% อีกเชียละเดี๋ยวชาร์จแบตแป๊บนึง <laughs> เดี๋ยวแบตหมดกลางตอนอัดคลิปนี่ fail อีกแม่ง โอเคนะครับมาแล้ว ก็เปิดมาอย่างนี้นะครับค่อนข้างจะโอเคนิดนึงเนี่ยเรามีบูมีคูลเลอร์อะไรอย่างนี้ถือว่าโอเคจานัมบ้าอยู่ด้วยนะครับ ช่องแรกไม่ได้ตีดักหน้านะถือว่าดีนะครับมันตีมาช่อง2กับช่อง3ช่อง3เยอะสุดเลย นะครับ ผมจะให้จานัมบ้าไปเสี่ยงหลบแล้วกันนะเพราะว่าทีมนี้ต้องเสี่ยงหลบอยู่แล้วถ้าไม่เสี่ยงก็ผ่านยากหน่อยนะเราไม่สามารถผ่านด้วยทีมมันเองแบบฟูๆได้ไง มันยากต้องใช้ดวงในการเล่นนิดนึงอันนี้นะครับ ผมจะทำการให้บูตีไปก่อนเลยเนี่ยบูตีก่อนถ้า stun ได้สักตัวจะดีมากมีโอกาส rare chance นะโอกาสกลางๆ 25% น่ะได้อยู่เหมือนกันน่ะ นะ คูลเลอร์เนี่ยตีใส่บูไปนะครับ จะได้ลด ATK บูไปได้นะบูจะได้ตีเบาลงนะฮะ แล้วก็จะนำบ้านนี่ไม่ตายได้ใหญ่ได้ไหมไม่ตายใหญ่ได้ตีใส่บูไปเลยอย่างนี้ ชึบโอเค นะมา1 ล้านบูนะครับบูอ้วนเรา1 ล้านนะ stun น่าจะดีมากสักตัวหนึ่งสักตัว1ตัวไม่ stun 1แล้วไม่ stun 2ไม่ stun 3แต่ critical หมดเลยโอเคยังได้อยู่อะ เสียดายไม่ stun เลยนะฮะอันนี้ คูเลอร์1,600,000นะครับ damage ใช้ได้อยู่ ลด AK บูไปนะบูโดนลด AK ไปตีเบาลงหน่อย มาจันนัมบ้านี่คือต้องวัดดวงแล้วแหละนี่นะ จันนัมบ้าถ้ามีโอกาสเบิ้ลจะดีมากนะจะได้ค่าบูอ้วนได้เลยนะครับตายไหม อุ้ยเบิ้ลด้วยสวยเลยเยี่ยม บูอ้วนตายไปยังอ่ะ หรือยังบูอ้วนยังไม่ตายโอเคงั้นก็ฆ่าได้เลยนะครับสวยงามลบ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  ไอ้ต้องมาอย่างนี้ดิวะ เอ้ยเปิดมาดีเนี่ยใช้ได้เลยนะครับเลือดยังเต็มหลอดเลยโอเคโอ้โหตี ตำแหน่ง3ด้วยโอ้โหไอ้เชี่ยเปิดมาโคตรดวงดี ตอนที่ผมอัดคลิปไปรอบที่แล้วนี่คือแม่งเปิดมาตีจากหน้าตลอดนะคือโคตรสวยอันนี้เปิดมาดวงดีมากอะ ผมว่าแววชนะแม่งมาแล้วนี่แววชนะมาแล้วแต่ไกลเลยนะแต่ห้ามประมาทเด็ดขาดอันนี้ <laughs> นะครับ เราเปิดมาเป็น full team ของแย้อวกาศนะพ่อลูกแย้อวกาศฟรีเซอร์คูลเลอร์คิงโคนะครับมาตีใส่วิดีโอไปก่อนเลย แบบนี้ ผมว่าน่าจะฆ่าได้เลยแหละเธอนี้น่าจะไม่น่ารอดสักตัวเลยเพราะว่ามันแรงพวกนี้นะครับแรงมากตายเลยแหละผมว่าน่าจะผ่านได้เลย phase นี้อย่างรวดเร็ว 1.5 ล้านนะครับ อันนี้ต้องโดนโจมตีก่อนถึงตีแรงขึ้นนะฟรีเซอร์นี้นะครับมันยังตีแรงไม่สุดนะฮะ1.5 ล้าน damage นี่ก็ใช้เล่นแล้วนะอันนี้ ขนาดยังไม่ได้ full passive นะครับยังไม่โดนโจมตีไปก่อนเลยนะยังตีไป1.5 ล้านนะ ผมรู้อยู่ว่าพอมันโดนโจมตีมันตีเท่าไหร่มันตีประมาณ3.7 ล้านได้ตี3.7 ล้านนะ นี่คือตัวตู้ธรรมดานะตีโคตรแรง โอเคมา phase แรกผ่านไปแล้วนะครับถือว่าดีเราเปิดมาค่อนข้างจะเลือดยังเต็มหลอดเหมือนกันอันนี้ เลือดยังเยอะอยู่นะครับเลือดอยู่ที่360,000นะครับถือว่าโอเค ใช้ได้อันนี้ใช้ได้มากเปิดมาค่อนข้างจะดีเยี่ยมไปเลย นะครับ ซึ่ง การจะเล่นให้ผ่านนะเราควรจะเก็บระฆังโหมดไว้ดีๆเลยนะต้องเก็บระฆังโหมดไว้ใน phase สุดท้ายให้กะแบบพอดีเลยจะดีมากนี่คือเทคนิคลับนะครับของเรานะซึ่งเราจะทำได้ไหมเดี๋ยวมาดูกัน นะครับโอ้ เปิดมาโดนตีจากหน้า 2-3 รอบเลยเว้ยแม่งอันตรายว่ะนี่ แล้วโผล่มาแบบคูลเลอร์เพื่อนได้ไงเฮ้ยคูลเลอร์เราด้วยไงไม่ใช่คูลเลอร์เพื่อน แม่งคูลเลอร์เรา55%ไงแม่งบางได้ไง เอาแล้วไง อันนี้วัดหน่อยนะผมว่าโกเทงมันตีแรงกว่าพิกโลไม่รู้คิดไปเองหรือเปล่า ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ผมจะตีใส่โกเทงไปก่อนแล้วกันนะฮะโกเทงไปก่อนเลยแบบนี้ เราเหลือลูกแก้วแดงไว้ให้บูอ้วนเก็บนะครับจะดีมาก แบบนี้21ก็สามารถฮิวได้จากไม้ตายนะครับฮิวได้เหมือนกันแล้วก็ตีปุ๊บจะลด AK ศัตรู defense ได้ 20% นะครับจะดีมาก แล้วก็ลดได้2 turn นะถือว่าเยอะนะ2 turn เยอะมากนี้ บูอ้วนตีใส่ไปเลยไม้ตายใหญ่เฮ้ยไม้ตาย ตีหมู่นะครับ มา 27,000 เว้ย โดนตบฟรีๆ 27,000 ผมคงต้องยอมเจ็บตัวหน่อยแหละผมว่านะไม่งั้นก็คงไม่เกิดโอกาสชนะแหละเจ็บตัวหน่อยแหละไม่เป็นไรหรอกผมว่าสักหน่อยก็ดีตีใส่มาเลยมาตายไหมนั่นแหละ เต็มตีนแน่กู ไม่นะเอ้ย 120,000วะเอาวะ มา21เรา 1,400,000นะครับ ตีไป ฮิวกลับมา 10% critical ด้วยเบิ้ลไหมไม่เบิ้ลไม่เป็นไรโอเค กดแท่งตีไม่เข้านะเพราะลด ATK ไป2รอบเลยครับเห็นไหมนี่คือ ข้อดีของการลด ATK นะครับเห็นผลมาก บูอ้วน stun หน่อย ไม่ stun ไม่ stun แม่งไม่ stun เลย เข้าใจว่าโอกาสมันน้อยแต่แม่งไม่ stun เลยว่ะแม่งเอ้ย ได้อยู่ได้อยู่อันนี้ ยังไม่แย่เกินไปนะครับอันนี้ โอเค โอเคอยู่แหละผมว่า เรามีลิงก์ฮิลจากกระจำบ้านแล้วก็คูลเลอร์นะครับ แบบนี้ไปชึบ คูลเลอร์เพื่อนนี่ควรจะได้ลูกแก้วแดงนะฮะจะได้ฮิวกลับมาหน่อย แบบนี้ ผมให้คูลเลอร์เพื่อนตีใส่พิกโลไปนะจะได้แบบทำให้พิกโลมันตีเบาลงนะครับแล้วก็จานัมบ้าตีใส่โกเทงไปเผื่อมันไม่ตายก็ จะได้มีโอกาสฆ่าได้เพิ่มขึ้น แต่ว่าจานัมบ้าไม่ตายใหญ่ไม่ได้แม่งขาดลูกแก้วคีพอดีไอ้ห่าขาดแค่คีเดียวแม่งโอ้ยตายห่าแล้ว ฟรีเซอร์จะฆ่าได้อยู่มั่ง3.7 ล้าน damage เห็นไหม damage โคตรแรง ตายไหม ตบหน้าดิตายเรียบร้อยแรงจัดๆมาคูเลอร์3.5 ล้านนะครับ ไม่แพ้กันเลยอันนี้ พี่น้องเลยก็ไม่แพ้กันเลยคูเลอร์แดงกับฟรีเซอร์แดงไม่แพ้กันนะฮะตายไหมตายเลย เอาวะเอาวะเอาวะ phase 3หน่อยวะ นะครับ แต่ขโมดเรายังไม่เต็มเลยนี่ยังไม่ถึงครึ่งหลอดเลยว่ะแม่งเรารีบ speedrun เกินไปว่ามันเกมมันจบไวเกินไป ไอ้คูเลอร์แดงกับฟรีเซอร์มันตีแรงเกินไปแม่งขโมดไม่ถึงไหนเลยเนี่ยยังไม่ครึ่งหลอดเลย โอเคได้ฮิวกลับมาหน่อยเยอะเลยนะครับถือว่าดี โอเคโชคดีมาก มันไม่ได้โจมตีดักหน้าเราถือว่าดีอันนี้ถือว่าดีมากอันนี้ดีมากๆเลย นับถือมากๆ <laughs> นับถือใครว่าโอเคนะ คูเลอร์ไม่ใช่คูเลอร์ไอคิงโคกับฟรีเซอร์ Lr นี่คือ ไม้ตายใหญ่มันสามารถเพิ่ม NK ให้เพื่อนได้2 turn นะครับใช่ไหม เพิ่ม NK ให้ตัวร้าย 30% 2 turn ใช่ไหม ดูซิเช็คก่อน Extreme Class NK 30% 2 turn เพิ่ม2 turn นี่เพิ่ม2 turn นี่เยอะมากนะ แต่ว่าไม้ตายเล็กมันลด AK ศัตรูได้ ก็สามารถ debuff ศัตรูได้เหมือนกัน แต่ไม้ตายใหญ่มันได้ชัวร์ไงเนี่ยมันคีมันเยอะคีมันล้นแล้วอ่ะมันเจอซูเปอร์ไซย่าคีมันได้ล้นหน่อยๆไงก็เลยแบบต้องยอมไม้ตายใหญ่ไปนี้ ไม่น่าเหลือนะครับ เราจะตีใส่ใครก่อนนี้ระหว่างเบจิต้ากับทัง ผมไม่รู้ว่าตัวไหนมันตีแรงกว่ากันแล้วตัวไหนมันเลือดน้อยกว่ากันเนี่ยไม่รู้เหมือนกันว่ะ ผมจะจัดการเวจิต้าก่อนแล้วกันนะผมเชื่อเวจิต้ามันน่าจะเป็นปัญหาหลักของเรามากกว่า นะครับ แต่ใจจริงอ่ะผมอยากให้ แม่งเอ้ย ใจจริงผมอยากให้มันลด AK ไปก่อนจะโดนจะให้คิงโคโจมตีไงจนคิงโคมันจะโดนโจมตีแรงกว่าปกติ อย่างนี้แล้วกันนะผมเชื่อว่าอย่างนี้น่าจะโอเคหน่อยนะครับ น่าจะโอเคนะฮะ โอเค แบบนี้แหละนะน่าจะ work อยู่เหมือนกัน ตีใส่เบต้าไปนะครับเบต้า ชึบ แล้วก็ คูลเลอร์ก็ตีใส่จริงๆเราแยกกันลด AK ก็ได้นะคูลเลอร์ก็ตีใส่ทั้ง21ก็ตีใส่เบต้าไป ถ้าเกิดว่าเราจะได้ลด AK ศัตรูทั้ง2ตัวเลยอันนี้จะดีมากนั่นสิเนาะ ก็ดีทั้งคู่ผมว่าว่ะแม่ง ผมจะให้คูลเลอร์ตีใส่ทั้งไปนะครับจะได้ลด AK ได้โอเคอย่างนี้น่าจะ work ชึบ แล้วก็คิงโคตีใส่ทั้งไป ดีป่ะ ตีใส่ทั้งหน่อยเนาะเผื่อค่าได้เหมือนกันทั้งมันก็อาจจะบางไม่รู้นะอันนี้ไม่รู้จริงว่ะ21จะบางมากกูโดนไม่ตายมากเลย มา21ขอแบบเบิ้ลไหมไม่เบิ้ลไม่เป็นไร 16,000ไม้ตายแม่งเอ้ยไม้ตายใส่มาแล้ว แสนกว่าได้นะครับอันนี้ 120,000จุกเหมือนกันไม่เป็นไร ไม่น่าตีใส่ทั้งเลยว่ะทั้งแม่งตีไม่ตายไปแล้วไงนี่ คูเลอร์ตีไป2,400,000นะครับ โอเค โอ้โหไม่ตายเห็นไหมแม่งพังมากอ่ะ ไอ้เชี่ย 85,000 ลุงนี้เนี่ยให้ไอ้คิงไอ้คูเลอร์ตีใส่เบต้าไปก่อนจะได้เบต้าจะได้ตีเบาลง แม่งเอ้ยโคตรซวย ซวยจัดๆเลยอย่างงี้2 ล้านตายไหมไม่ตายเบิ้ลไหมไม่เบิ้ลด้วย โอ้ยเชี่ยเอ้ย โคตรเชี่ยเลย โอ้ ลูกข้างหมดก็ไม่เต็มอีกเอ้าตายแล้วอย่างงี้ อย่างแย่เลยอย่างงี้แย่มากอะ แย่จริงอันนี้แย่จริงว่ะ น่ากลัวยิ่งนักเลยอย่างนี้ แบบนี้ คูลเลอร์แดงตีใส่เบต้าไปนะครับ ลูกแก้วแดงกลับมาก็ฮิวกลับมาด้วย บูอ้วนก็ไม่ตายไป โอ้โห แย่ว่ะ 3,000 โอเค ฟรีเซอร์ค่าทั้งก็อยู่แหละ 3,900,000 โคตร damage มึงแรงไปไหนเนี่ย 3,900,000 เหี้ย คิดดูคอน 3,400,000 เบิ้ลไหมไม่เบิ้ลไม่เป็นไร 3,300,000 คูลเลอร์เราครับ คูลเลอร์เพื่อนไม่ใช่คูลเลอร์เรา <laughs> พูดมั่วไปแล้วแม่ง ตื่นเต้นเว้ยเบิ้ลไหมเบิ้ลตาย แต่ตอนเนี้ยคือโดคังโหมดมันยังไม่เต็มไง คือทีมแม่ง speedrun เกินไปเฮีย โดคังโหมดไม่ถึงพอดีแล้ว phase สุดท้ายศัตรูมัน5ตัวไงเจอกับพวกโกคู3เบจิต้า2พวกเนี้ยมันศัตรู5ตัวแล้วเหลือ 140,000 จะเอาอะไรไปรอดอ่ะ โดคังโหมดก็ไม่เต็มอีกเอ้าตายแล้วกู ต้องดวงหน่อยเหรอวะต้องมีดวงหน่อยเหรอวะผมว่านะมาเอาหน่อยแหละมา แบบเนี้ย ต้องวัดเป็นข้างอ่ะ โอ้โหคิดหนักจัดๆอ่ะบอกเลยคิดหนักจัดๆ โคตรแย่เลยทีนี้โอกาสตายผมเยอะมากอ่ะจริงจัง เจเดมบ้าไม่ตายก็ไม่ได้นะฮะคีลูกแก้วมันติดตรงนี้แหละติดแค่ตรงนี้ตรงเดียวไม่งั้นก็ได้แล้วอะ โคตรพังเลยแม่ง จัดการใครก่อนดี ผมว่าตีใส่ เบจิต้าก่อนน่าจะ work ป่ะ เบจิต้าก่อนแล้วกันนะครับแบบนี้ ชิป ตีใส่ปาเบไปก่อน อ่าฮะ แล้วก็21นี่คือตีใส่ทั้งไม่ก็โกเทนเนี่ยจะได้แบบโดนเบาลง ใส่ใครดีผมว่าทั้งมันชอบไม้ตายใส่ผมตีใส่ทั้งแล้วกันนะแบบนี้ ไม้ตายไม่ได้ลืมไปอย่างนี้แล้วกันนะ โอ้แม่ง เลือด200,000นะครับ เชลมบ้าต้องหลบบ่อยๆแม่งเอ้ยโดน 24,000 ฮะไม่หลบเลย ไม้ตายมาหลบหลบหน่อยเหอะไม่หลบก็ตายแค่นั้นแหละหลบหลบ ไอ้เหี้ยไม่หลบโอ้ยตายแล้วเนี่ย ไอ้เหี้ยเอ้ย โอ้ไม่หลบเลยอย่างนี้อันนี้ดวงไม่มานะคืนนี้ตานี้นะครับ โอ้ผมตายอีกแล้วว่ะ มา เจอกับเฟสที่3โอ้ยเล่นเหนื่อยมาก เล่นมาเกือบจะ10กว่ารอบถ้านับรวมคลิปที่แล้วนี่เล่นมาหลายรอบมากนะ10เป็น10กว่ารอบแล้วมั้งเนี่ย นะครับผมตายบ่อยมาก คือดวงไม่ถึงจริงๆอ่ะนะโอเคไม่เป็นไรมาเจอใหม่ เจอกับพ่อลูกคู่เดิมนะครับอันนี้ โอ้โหตีดักหน้า3รอบไอ้ห่าโกรธใครมาแล้วฮะ รอบเดียวก็จะตายเล่นตีดักหน้า3รอบโอ้ตายดีครับรออะไร เป็นอะไรชอบตีดักหน้า3รอบตีทำไมให้เยอะวะเนี่ยฮะ กูตายนะเพื่อนไม่กลัวกูตายเหรอฮะ อย่างนี้แล้วกันนะต้องแยกพี่น้องออกไปกันแม่ง ต้องยอมเสียสละพี่น้องออกไปก่อน โอ้ย น่ากลัวจริงๆน่ากลัวมากอะแม่งลูกแก้วแดงก็ไม่อยู่อีกโอ้ จะได้โดนขโมยไปแล้วลูกแก้วแดงไม่โผล่มาเนี่ย ก็ได้ช้าสิครับแบบนี้ โอ้โหแม่งสวย <laughs> สวยซ้ำสวยซ้อนมากนี่แม่งเอ้ย นี่เบตีใส่เบต้าไปนะครับ โอ้ยเคได้อีกอ่ะ ตีไปแม่ง ภาวนาอย่างเดียวตอนนี้ ขอให้โดนเบาก็พอแล้วตอนนี้นะครับไม่มีอะไรมากแล้ว โอเคเยี่ยม ดี ถ้าใส่มาได้ก็ต้องใส่มาต่อจากนี้แหละจะดีมาก นะจะดีมากๆ เบิ้ลด้วยเยี่ยม โอเค เบิ้ลได้นะครับเบต้าจะตายภายใน turn นี้เลย ตายไหม ตายไหมตายจะตายก่อน21หรือเปล่า21จะฆ่าได้ก่อนหรือเปล่า จะฆ่าได้ไหม21คุณเธอต้องเบิ้ลนะคุณเธอเบิ้ลเอ้ยอย่างนั้นเลยว่าเอาว่ะคุณเธอรับฟังเราป่ะเบจิต้าตายครับ เสร็จไป1เหลือแค่เจ้าทั้งตัวเดียวตอนนี้ ซึ่งทั้งเนี่ยนะ เจอกับฟรีเซอร์ฟรีเซอร์มันบางด้วยถ้าทั้งตีไม่ตายใส่ผมตาย อุ้ยตกใจมันเบิ้ลนึกว่าอะไรแม่งเบิ้ลธรรมดาเฉยเบิ้ลตัวเราเอง ฟรีเซอร์ใจเย็นเบามือหน่อยโอเคเราตาย มาก่อนไปขอเก็บลูกแก้วแดงหน่อยได้ไหม ขอลูกแก้วแดงเยอะหน่อยได้ไหมก่อนไป ลูกแก้วแดงเยอะหน่อยได้ไหมก่อนไปก่อนไปแบบนี้ ชึบ ลูกแก้วแดงกลับมาฮิวเยอะๆเลยแบบนี้เอ้ยฮิวกลับมาเกือบเต็มหลอด เก็บไปเลยลูกแก้วแดงลูกแก้วแดงมันลูกขโมดเกือบเต็มอีกแล้วอ่ะ <laughs> ไม่ได้อีกแล้วก่อนไปก็ไม่ได้อีกแล้วอ่ะแม่งเอ้ย คือถ้าผมรอดตายใน phase ที่5เนี่ยเอ้ย phase ที่4เนี่ยรอดตาย turn แรกนะ ผมได้ใช้ลูกขโมด turn หน้าแน่นอนนะครับ turn ที่2ได้ใช้แน่นอนบอกเลย ซึ่ง มีโอกาสรอดเพราะว่าเลือดเราอยู่330,000เอาว่ะ เอาว่ะ มาดิวะ หวังว่าเราจะเป็นรอบสุดท้ายเราจะได้เล่น SBR แบบ no item ในคลิปนี้นะพอนะขี้เกียจเล่นแล้ว <laughs> เล่นนานเล่นบ่อยมาก โอเคโอเคใช้ได้อยู่ เรามีคูลเลอร์ตัวเพื่อนนะครับแบกได้ เอาวะเอาวะนาทีชีวิตเรามาแล้วเว้ย มาเว้ย ลูกแก้วแดงไปไหนหมด <laughs> หายอีกแล้ววะแม่งตีใครก่อนดีวะ ผมว่าผมตีใส่ โกคูก่อนก็โอเคนะครับ ใช่ไหม หรือว่าโกฮังก่อนดีวะ ผมตีใส่โกฮังก่อนนะครับ โกฮังไปก่อนเลย แบบนี้ โกฮังไปก่อนเลยนะครับ ขอให้รอดสิเถอะเธอเนี้ยกูไหว้ละ โคตรลุ้น <laughs> เธอหน้าก็เหมือนจะไม่ได้ใช้ดอกโหมดด้วยนะเพราะว่าหลอดมันไม่เต็มเนี่ยมันกึ่มกั้งอ่ะก้ำก้ำกึ่งกึ่งมาแล้วไม่ตายแล้วมาแล้ว 120,000โอเคใส่รอบเดียวพอแล้วนะพวกเองอ่ะพอแล้วนะรอบเดียวพอนะ พอแล้วรอบเดียวพอแล้วโอเคคิงโค3,300,000จะปิดฉากโกฮังได้หรือไม่นะครับ3,300,000 damage นี่ก็เยอะนะ เพิ่มเป็นเคขึ้นอีก 30% ตายโกฮังตายสวยงาม เฮ้ยมาวะมาวะ โกคูโดนตีลดเคไปอีกครับผม จะให้มันเปาะแล้วก็บางขึ้นแล้วก็ตีเราเข้าน้อยขึ้นนะครับ เอาเว้ยเอาเว้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยเพิ่งตีดักหน้าเยอะดิ เอา defense 80,000เท่านั้นจังหวะนี้เอาแล้วมึงเอาแล้ว เอาแล้วมึงตายเนี่ย โอ้ยเหี้ยเอ้ย ยังไงดีวะเนี่ย ผมว่าผมชนะได้อยู่ตอนนี้ แต่แม่งเอ้ยโกเทนเนี่ยอันตรายมาก ผมกลัวโกเทนมันใส่แม่ตายใส่ผมเนี่ยแหละโกเทนเนี่ยอันตรายจริงๆนะ เลือด230,000เฮ้ยโกคูผมไม่ห่วงผมห่วงโกเทนเนี่ย 2 ล้าน 1ตีใส่โกคูไปครับ โกคูตอนนี้ตีเบาลงมากแล้วจะตีแล้วไม่เข้าแล้วตอนนี้โกคู โกเทนเนี่ยอันตรายจัดๆโอเคโกเทนไม่ตีไม่ตายเยี่ยมเอ้ย เฮ้ย เฮ้ยถามจริง เอาหน่อยดิหลบโอเคหลบเว้ยเอาเว้ยดวงเป็น ดวงมาแล้วมา ได้เวลาล้างแค้น เบิ้ลไหมไม่เบิ้ล รอบนี้ ดักหน้าคูเลอร์เปลี่ยนร่างไปเลยคูเลอร์เปลี่ยนร่างไปเลย มาดิ <laughs> ได้เวลาเปลี่ยนร่างแล้วไงเล่า นี่แหละปีศาจของจริง ฉันจะจบเกมอยู่นี่แหละเปลี่ยนร่างเอ้ยโคตรเท่มาได้เวลาจบเกมของจริงอันนี้ มา โซ ฮาจิเมะหรือกา มาเริ่มกันเลยดีไหมล่ะเพื่อนมาเลยได้เวลาปิดฉาก น่าจะผ่านแล้วผมว่าไม่น่าแพ้แล้วผมเชื่อว่าผมจะผ่านได้จริงจัง ไม่แพ้แล้วผมไม่แพ้แล้วผมชนะแล้ว ผมผ่าน ผม win ผม win เว้ย no item no support item ตัวร้ายแดง win winning เชียร์แล้วอย่าแล้วเว้ย <laughs> ไม่ตายหรอกไม่ตายไม่ตายโอเคไม่ตายเรียบร้อย โคตรแบบสนุกมากแต่แม่งแบบดวงแม่งมหาศาลในการเล่นกว่าจะผ่าน โอ้ในที่สุดนะท่านผู้ชมในที่สุดนะฮะ คูเลอร์เพื่อนแล้วก็มาปิดฉากนะครับ ตัวนี้ก็ปลดมา 100% นะฮะน่าจะทีเดียวตายเลยตีหมู่ นะ คือทีมเนี่ย มันจบไวเกินไป โดคาโมดมันตามไม่ทันเว้ยถ้ามันจบช้าหน่อยนะแบบยื้อได้ไปหน่อยเงี้ยมันจะแบบ perfect มากใน phase สุดท้ายแต่เนี้ยเราต้องมาเล่นต่ออีกตั้ง 2-3 turn กว่าจะได้โดคาโหมดไงนี่แหละตายเรียบร้อยโอ้ในที่สุด ผมเล่นมา10 กว่ารอบจริงนะ คือผมลบคลิปที่แล้วไปไงคลิปแล้วมันอัดนานเกินไปแล้วก็แบบเล่นนานมากหัวร้อนบ่อยด้วยก็เลยลบคลิปไปแล้วก็มาอัดใหม่ คือเล่นมาแบบหลายรอบมากผ่านเรียบร้อยนะครับโอเคก็ไปแล้วเดี๋ยวคลิปมันยาวเกินไปนะคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวไปก่อนแล้วกันก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้ผมก็ไปแล้วนะบ๊ายบายก็อยากให้ทำคลิปอะไรก็สามารถบอกกันมาได้เลยคลิปนี้ก็ไปแล้วเหนื่อยมากโอเคไปแล้ว เรียบร้อย no item ตัวร้ายสีแดง